สวัสดีจ้าพบกันเช่นเดิมนะคะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงอ่ะมาดูว่าเรื่องที่คุณควรรู้ตอนนี้คือเรื่องอะไรนะเรื่องที่คุณควรรู้ในตอนนี้คือเรื่องอะไรมาดูกันซิว่าครูบาอาจารย์หรือจักรวาลหรือว่าไพ่เนี่ยเขาอยากจะ guideline อะไรให้กับคุณบ้างนะส่วนใครมีข้อสงสัยอะไรมีเรื่องแคลงใจอะไรมีปัญหาอะไรอยากดูดวงอยากตรวจดวงอยากเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์ ID ตรงนี้มาเลยนะ TRAIYA 369นะคะในการตรวจดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะเรื่องที่คุณควรรู้ในตอนนี้คือเรื่องอะไรนะคะไป random พลังงานโดยรวมนะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบถ้าคุณไม่เชื่อปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังพลังงานดีพลังงานบวก แห่งความโชคดีของช่องเรานะใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนนะคะขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึง สัญชาตญาณเซนส์ความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทั้ง78ใบด้วยนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะขอก่อน10ใบแรกนะพลังงานใบที่1เนี่ยเป็นตัวคุณเป็นพลังงานของคุณเป็นตัวตนของคุณนะคะ มาดูกันเลยว่าเรื่องที่คุณควรรู้ในตอนนี้คือเรื่องอะไรและตัวตนของคุณพลังงานของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรโอ The Chariot คนเก่ง The Chariot บอกเลยคุณเป็นคนเก่งนะบางคน ช่วงนี้อาจจะได้เดินทางไกลนะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าคุณเดินทางเรื่อยๆชอบเดินทางคือไม่ได้ชอบเดินทางแต่คือว่าด้วยหน้าที่ด้วยการงานที่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะบางคนได้เดินทางข้ามประเทศก็มีนะเดินทางไปต่างจังหวัดก็มีในช่วงนี้นะ The Chariot นะรถยานพาหนะนะคนเก่งนะคนเก่งนะไพ่ คือ The Chariot เนี่ยไพ่ของคนที่ มีความแข็งแกร่งมีความเก่งมีความทะเยอทะยานมีความมุ่งมั่นนะมีเป้าหมายในชีวิต หรือช่วงนี้คุณกำลังโฟกัสความสำเร็จโฟกัสเส้นทางโฟกัสเป้าหมายโฟกัสให้ไปถึงจุดที่คุณปรารถนาก็ได้ด้วยนะ The Chariot นะมาดูกันเลยว่าสิ่งที่ควรรู้ในตอนนี้เนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะ ปุ๊บโอ้9เหรียญ ความมั่งคั่งความร่ำรวย ความโชคดีทางด้านการเงินความมั่นใจนะคือสิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้คือพลังงานสิ่งดีๆเนี่ยกำลังขับเคลื่อนมาหาคุณ พลังงานแห่งความโชคดีกำลังขับเคลื่อนมาหาคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตั้งเป้า สิ่งที่คุณมีอะไรอย่างเนี้ยนะกำลังจะเคลื่อนตัวไปสู่ความสำเร็จกำลังจะเคลื่อนตัวไปสู่เป้าหมายกำลังจะเคลื่อนไปข้างหน้าเพื่อไปสู่สิ่งที่ คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการแล้วกำลังจะสมหวังในสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะโอ้ The Chariot กับพลังงาน9เหรียญนะพลังงานดีนะความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์สิ่งที่กำลังจะถึงสิ่งที่กำลังจะได้สิ่งที่กำลังจะเป็นเป้าหมายที่คุณ ได้โฟกัสหรือว่าคุณกำลังจะพุ่งเข้าชนในสิ่งนั้นนะนี่คือพลังงานที่ดีนะโอ้โหสิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้ คืออะไรสามดาบ นะสามดาบก่อนหน้านี้นะคุณอาจจะเจอเรื่องปวดใจเจอเรื่องไม่สบายใจเจอเรื่องทุกข์ใจนะอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันไม่โอเคกับสภาวะจิตใจนะบางคนเนี่ยถ้ามีเป็นเรื่องความรักก็คือ ไปเจอรักที่มันไม่ดีอ่ะนะมีปัญหาเรื่องความรักก็ได้แล้วณจังหวะเวลาเนี้ยคุณอาจจะโสดอยู่นะเก้าเหรียญคุณอาจจะโสดอยู่นะโสดสวยหล่อดูดีมั่นคงมั่นใจอะไรอย่างนี้นะอ่ะในวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า คือมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ย ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่แล้วในช่วงจังหวะเวลาเนี้ยแต่คุณโฟกัสเรื่องความมั่งคั่งโฟกัสเรื่องการเงินโฟกัสเรื่องความสำเร็จโฟกัสเรื่องเป้าหมายในสิ่งที่คุณปรารถนาซะส่วนใหญ่เลยนะแต่ยังมีพลังงานของใครบางคนเนี่ยยัง มีบ้าง นิดๆหน่อยๆในเรื่องแบบเจ็บปวดรวดร้าวใจไม่สบายใจนะมีความทุกข์ใจอยู่บ้างนะในเรื่องความรักนะความรักช่วงนี้ไม่ค่อยโดดเด่นนะหรือช่วงนี้ถ้า มีเขาเรียกว่ามีความรักมีคนรักอยู่หรือมีคู่อยู่คุณก็ต้องระวัง นะระวัง รักแทรกรักซ้อนนะระวังรักสามเศร้าอะไรอย่างนี้ด้วยหรือระวังมีปัญหาชีวิตคู่นิดหนึ่งนะถ้ามีคู่อยู่นะ มาดูกันต่อสิว่า สิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้คือเรื่องอะไรโอ้เด็กถือดาบ เนาะการเขาเรียกว่า ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงต่อสู้ <laughs> นะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยอาจจะเข้มแข็งขึ้นมานะจากเรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วเป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยฟังอะไรใครเลยช่วงนี้นะเด็กถือดาบเป็นอารมณ์ของ คนที่หนึ่งเลยแน่นอนคุณเคารพการตัดสินใจของตัวเอง2คุณมั่นใจในตัวเองคุณเชื่อมั่นในตัวเองนะแล้วก็3คุณคือถ้าคนรอบตัวมองคุณเนี่ยคือคุณค่อนข้างดื้อค่อนข้างรั้นค่อนข้างแข็งละเป็นคนที่แข็งคนหนึ่งเลยที่ไม่ยอมใครง่ายๆนะไม่ก้มหัวให้ใครง่ายๆหรือว่าไม่ได้จะเชื่อใจอะไรใครได้ง่ายขนาดนั้นนะเนื่องด้วยว่าอะไรเนื่องด้วยว่าคุณเป็นคนฉลาดแล้วคุณเป็นคนที่มีศักยภาพคนหนึ่งเลยแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความฉลาดและมีศักยภาพมีความสามารถเนี่ยคือหนึ่งแน่นอนคนคนนั้นเนี่ยเขาย่อมไม่ไว้ใจและไม่เชื่อใจหรือไม่ได้ก้มหัวให้กับอะไรใครง่ายๆอยู่แล้วนะเพราะเนื่องด้วยว่าคือตัวเองก็คือมีดีอยู่แล้วอะมีดีอยู่พอตัวแล้วก็คือประมาณว่าคุณก็คือมั่นใจในตัวเองว่าคุณก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันแล้วล่ะนะไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องก้มหัวจะต้องทำตามใครจะต้องอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสภาวะตรงนี้มันเป็นสภาวะที่แข็งๆอะนะถ้า คนภายนอกมองมาคือดูเหมือนว่าคุณจะค่อนข้างแข็งๆนะไม่ค่อยแบบคือใครเอาไม่ค่อยลงหรอกประมาณนี้แล้วมาดูต่อไปซีหนึ่งถ้วย ถ้าคือมันเป็นชีวิตนะมันเป็นชีวิตมันเป็นสิ่งที่ เหมือนกับว่าคือหนึ่งถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่คุณเนี่ยพยายามที่จะแข็งแกร่งพยายามที่จะ ดึงเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่สามดาบเนี่ยสถานการณ์ที่มันไม่โอเคต่อความรู้สึกของคุณหรือว่าคุณไม่ได้ชอบใจไม่ได้พึงพอใจกับสถานการณ์นี้เห็นไหมคือประมาณนี้ทีนี้ไพ่หนึ่งถ้วยแน่นอนคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะแน่นอนคุณจะได้รับสิ่งนั้นเพราะมันคือชีวิตของคุณนะมันคือแบบหนึ่งถ้วยเนี่ยคือรางวัลชีวิตข่าวดีสิ่งที่จะมาเติมเต็มนะสิ่งที่จะมาเติมเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูเหมือนพลังงานของใครหลายๆคนที่ดูคลิปเนี้ยพยายามเติมเต็มในสิ่งที่คุณเจอมานะพยายามเติมเต็มพยายามสมานแผล ในสิ่งที่คุณได้ไปประสบพบเจอมาแล้วในวันนี้คุณทำมันได้นะคุณทำมันได้คุณคว้ามันมาได้นะนั่นคือรางวัลแห่งชีวิตของคุณนั่นคือรางวัลแห่งความสำเร็จของคุณนั่นคือข่าวดีของคุณ นะ หนึ่งถ้วย The Sun มาเลยเหรอ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะมันเป็นชีวิตใหม่ของคุณอ่ะ ใช่ไพ่ The Sun ก็คือประมาณว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้จมปักอยู่กับ energy ที่มัน toxic หรือพลังงานหรือเรื่องราวหรืออะไรที่มันลบๆอีกต่อไปแล้วอะมันคือว่าคุณเนี่ยเฉิดฉายแล้วเจิดจรัสแล้วมันคือชีวิตใหม่ของคุณมันคือแบบ ความสุขความสมหวังความสำเร็จความสมปรารถนาของคุณน่ะเห็นไหมแสงสว่าง The Sun ช่วงนี้ The Sun มาคือแบบเป็นความโชคดีนะที่ใครได้พบคลิปเนี้ย The Sun แสงสว่างความโชคดีชีวิตใหม่สิ่งที่ดีชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณจะหยิบจับทำมันได้เห็นไหมเป้าหมายเห็นไหมเป้าหมายนะก็คือว่า The Chariot แล้วก็ The Sun เป้าหมายคุณจะไปถึงเป้าหมายคุณจะไปถึงเส้นชัยคุณจะไปถึงทางหรือว่าฝั่งฝันที่คุณได้กำหนดกฎเกณฑ์ได้วางเอาไว้อะวางหมากเอาไว้แล้วว่าคุณจะเป็นอย่างนี้จะทำอย่างนี้จะไปถึงเป้าหมายอันนี้ให้ได้เนี่ยคุณจะทำมันได้คุณจะไปมันถึงประมาณนี้เลยนะมาดูกันต่อสี The Magician เห็นไหมปาฏิหาริย์คนเก่งแน่นอนคุณเป็นคนเก่งแน่นอน The Magician การพยากรณ์นะการทำนายทายทักหรือ The Magician นะคนเก่งคนมีความสามารถคนมีสติคนมีปัญญาคนมีความฉลาดคนมีเซนส์คนมีของหรือคนที่มีวาทศิลป์ในการใช้คำพูดการสื่อสารที่ดีมีกลยุทธ์ นะเห็นไหมมีกลยุทธ์เพราะฉะนั้นช่วงนี้ นะช่วงนี้เซนแม่นลางสังหรณ์แม่นนะ คือมันเหมือนกับว่าคุณทำมันได้อะมันเหมือนปาฏิหาริย์นะมันเหมือนเป็นคนที่โชคเข้าข้างด้วยนะนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้เลยในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหามีอะไรเข้ามาเนี่ยมันจัดการแก้ไขได้คุณสามารถพลิกแพลงแถลงการได้คุณสามารถนู่นนี่นั่นได้นะมันเป็นจังหวะช่วงเวลาที่ดีแล้วมันคือความโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเห็นไหมนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้ความสามารถของคุณเนี่ยพิเศษกว่าคนอื่นแน่นอนเห็นไหมคือคุณทำได้คนอื่นทำไม่ได้คุณทำได้คนอื่นไม่รู้คุณรู้นะต่อให้คุณไม่ได้เรียนอันนี้มาคุณก็สามารถ adapt แอปใช้พลิกแพลงได้ดูแป๊บเดียวรู้ดูแป๊บเดียวเข้าใจดูแป๊บเดียวได้อะไรอย่างนี้ เพราะอะไรล่ะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์มีของดีแล้วก็มีพลังงานภายในที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยล่ะแข็งแกร่งเลยก็บอกแล้วไงว่าคุณคือหนึ่งในตองอูนะคุณคือหนึ่งในตองอูคุณคือคนที่ไม่ได้แบบ ไม่ได้กระจอกงอกง่อยอะไรขนาดนั้นหรอกคุณเป็นคนแบบเก่งเลยแหละเห็นไหม The Sun The Magician เนี่ยเห็นไหมคุณเป็นคนคือระดับเลยแหละ นะถ้าเป็นแบบ ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องสอนคนต้องใช้คำพูดในการ เขาเรียกว่าในการสื่อสารการเจรจาหรือการบรรยายอะไรต่างๆเนี่ยคือหนึ่งในตองอูเลยคือแบบเก่งมากพูดได้ดีมากพูดได้แบบอะไรประมาณเนี้ยอธิบายเป็นพูดเป็นแล้วคนเข้าใจง่ายแล้วคนแบบอะไรอย่างนี้เลยนะเห็นไหม เนี่ย อู้เลิศนะเลิศนะโอ้เลิศอยู่นะเลิศอยู่นะ เนี่ยโอ้เนี่ยพลังงานดีมากเลยนะ The Sun The Magician แล้วก็ตามมาด้วย3ถ้วยเห็นไหมคือตรงนี้ นะตรงนี้ต้องบอกเลย3ถ้วยเนี่ย มันคือข่าวดีนะมันคือความสำเร็จมันคือสิ่งที่คุณจะได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครนะถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะก็คือนั่นแหละต้องระวังในสิ่งที่พูดที่เตือนเอาไว้3ดาบตรงตำแหน่ง3ถ้วยคืออะไรแม่3ดาบ3ถ้วย กลุ่มคน third party ความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่า2คนและนะความสัมพันธ์ที่แทรกซ้อนและความสัมพันธ์ที่ไว้ใจไม่ได้แหละนะถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์นะไม่ดีนะไม่ดีเลยนะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องงานล่ะเรื่องความสำเร็จล่ะแน่นอนเฉลิมฉลองนะเฉลิมฉลองประสบความสำเร็จ มีกลุ่มคนมีผู้คนยินดีนิยมยินดีชื่นชอบในความสามารถของคุณชื่นชอบในความพิเศษของคุณน่ะเชื่อไหมเชื่อไหมสามถ้วยเนี่ยคือมีกลุ่มคนมีผู้คนน่ะที่ชื่นชอบในความสามารถของคุณชื่นชอบในความพิเศษชื่นชอบในพรสวรรค์ของคุณชื่นชอบในการแบบ การสื่อสารการพูดการอะไรอย่างเนี้ยของคุณแน่นอนแล้วคุณก็จะทำมันได้ดีแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยเนี่ย คือมันเป็นสิ่งดีเกิดขึ้นนะ อ่ะใบต่อไปเป็นอัศวินถ้วยโอ้โห ข่าวดีเรื่องดีสิ่งดีโอ้สิ่งที่คุณควรรู้แล้วคุณเป็นคนที่มีน้ำใจแน่นอน 100% คุณเป็นคนใจดีเป็นคนมีน้ำใจแล้วเป็นคนที่สามารถเข้ากับใครก็ได้ เห็นไหมทุกกลุ่มชนชั้นไม่มีการแบ่งกลุ่มชั้นเห็นไหมคุณสามารถเข้ากับใครก็ได้พูดคุยกับใครได้สามารถพูดคุยสามารถดีลงานได้สามารถทำงานร่วมกันกับใครก็ได้เห็นไหมพลังงานที่ดีมากเลยอัศวินถ้วย10ไม้เท้า10ไม้เท้า มันเป็นพลังงานของ คุณอาจจะทำงานเป็นที่ปรึกษาความทุกข์ให้กับคนอื่นเนาะคุณอาจจะทำงานเป็นที่ปรึกษาความทุกข์ของคนอื่นหรือทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาของคนอื่นก็ได้นะนะอย่างเช่นนี่ไงแม่หมอพ่อหมอต่างๆอย่างเงี้ยที่ชมคลิปนี้หรือว่าเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเนี้ยเนาะเป็นครูบาอาจารย์อะไรอย่างเนี้ยเนาะทีนี้10ไม้เท้าตรงเนี้ยคือการพยุง10ไม้เท้าตรงเนี้ยคือภาระ10ไม้เท้าตรงเนี้ยเนี่ยคือคุณอาจจะเนี่ยเห็นไหมเป็นที่ปรึกษาชีวิตคนอื่นช่วยแก้ไขปัญหาช่วยชี้แนะช่วยอธิบายช่วยอะไรอย่างเนี้ยเนาะ นะเพื่อให้คนคนนั้นได้หลุดพ้นหรือว่ามีทางออกกับชีวิตก็ได้นะก็ได้นะคุณอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับสิ่งตรงนี้ก็ได้นะ 10ไม้ อัศวินถ้วยกับ10ไม้ ข่าวดีกำลังมาถ้าเป็นเรื่องงาน นั่นหมายถึงว่าออเดอร์ที่จะเยอะมากเลยลูกค้าออเดอร์อะไรอย่างเนี้ยนะ3ถ้วยเนี่ยเฉลิมฉลองอยู่แล้วสิ่งดีมาอยู่แล้วอัศวินถ้วยข่าวดีขี่ม้ามาอยู่แล้วนะแล้วก็มันเป็นเกี่ยวกับกลุ่มคนเกี่ยวกับผู้คน นะคุณอาจจะ ได้ทำงานในที่ที่แบบไปอธิบายไปสาธยายไปเป็นวิทยากรแบบตามสถานที่ที่แบบโอ้คนเยอะอ่ะอบรมอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะ10ไม้เนี่ยงานเยอะออเดอร์เยอะนะแล้วก็ การแก้ไขปัญหาหรือว่า อะไรที่มันติดขัดหรือว่าปัญหาหรือภาระที่คุณมีอยู่เห็นไหมคุณจะสามารถจัดการแก้ไขมันได้นะจากความสามารถพิเศษและพรสวรรค์ที่คุณมีประมาณนี้ด้วยนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้นะนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้มีอะไรอีกขออีก5ใบ อ่ะเด็กถือถ้วย เนี่ยเรื่องดีสิ่งดีชีวิตที่ดีนะการเริ่มต้นที่สดชื่นสดใส ความสุข ความสุข ถ้าเป็นเรื่องความรักนะจะบอกให้ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย ก็ นะ ถ้า เป็น energy ใหม่ๆเป็นพลังงานใหม่ๆคือคนคนนี้จะอายุน้อยกว่าคุณ มีพลังงานของเด็กมาแล้วก็มันจะมีสองพลังงานนะมีพลังงานของเด็กที่อายุน้อยกว่าคุณแล้วก็มีพลังงานของคนที่อายุแบบใกล้เคียงกับคุณนะไม่มากกว่าหรือไม่น้อยกว่ามาก ห่างกันสัก 2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ยน้อยกว่า 2-3 ปีหรือมากกว่า 2-3 ปีหรือพลังงานของถ้าอีกคนหนึ่งก็เป็นพลังงานของเด็กเลยเด็กถือถ้วยพลังงานของเด็กที่อายุน้อยห่างจากคุณเป็น10 ปีเลยนะ มี2พลังงานที่เข้ามานะนี่คือเรื่องที่คุณต้องรู้ในตอนนี้อาจจะมีมาอย่างนี้เลยนะอาจจะมีมาอย่างนี้เลยนะถ้าเรื่องความรักความสัมพันธ์มันถึงขึ้น3ดาบนี่ไงนะมันเป็นกลุ่มคนมันเป็นคนที่แบบมามากกว่า1นะ มาดูกันต่อสิมาดูกันต่อสิ มาดูกันต่อสิว่า สิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้คือเรื่องอะไรอีกก็มีควีนไม้เท้าเป็นราชินีไม้เท้าการงานเห็นไหมคนเก่ง9เหรียญ The Magician ราชินีไม้เท้าความสุขความสำเร็จความสมหวังมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะช่วงนี้บัลลังก์แน่น <laughs> นะบัลลังก์ไม่สั่นคลอนตำแหน่งหน้าที่การงานดีโอเค นั่งอยู่บนบัลลังก์ที่แบบมีฐานที่ดีอ่ะ มีฐานที่ดีหรือมี back ดีก็ได้นะ Queen ไม้นะโดดเด่นฉลาดมีไฟมี passion นะ สวยหรูดูแพงดูมีระดับดูดีด้วยนะตอนนี้ นะโอ้ไพ่แบบดีมากเลยนะราชินีไม้เท้าความสำเร็จ เห็นไหมความสำเร็จเป็นที่ยอมรับเห็นไหมความสำเร็จซึ่งจะเป็นที่ยอมรับเห็นไหม โอ้พลังงานดีนะคุณสิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้อีกคืออะไร The Star เห็นไหมมีชื่อเสียงคือเป็นที่ยอมรับของกลุ่มคน มีชื่อเสียงด้วยสามถ้วย The Star มีชื่อเสียงหรือพลังงานของการฟื้นฟู นะถ้าคุณมีแผลใจมีบาดแผล ลึกๆมีแผลเป็นใจอ่ะแผลเป็นแห่งความรู้สึกอ่ะเนี่ยคุณจะได้รับการฟื้นฟูการเยียวยาด้วยนะคะมันจะมีเรื่องสนุกสนานมีเรื่องบันเทิงเริงใจมีสิ่งดีเข้ามาฟื้นฟูเยียวยานะมีกลุ่มคนมีผู้คนหรือคุณอาจจะเพลิดเพลินกับชื่อเสียงของคุณการทำงานของคุณหรือการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มคนผู้คนจนทำให้คุณเนี่ย เยียวยารักษาแผลใจหรือลืมเรื่องอดีตที่มันปวดใจไปได้ลืมความแบบนั่นแหละลืมความรักที่มันไม่ดีไปได้ก็ได้ด้วยนะการฟื้นฟูการเยียวยานะหรือนะคุณอาจจะทำงานเป็นที่ปรึกษา นะเห็นไหมเป็นที่ปรึกษาให้กำลังใจผู้คนนะให้ทางออกผู้คนอะไรอย่างเงี้ยฟื้นฟูอ่ะเขาเรียกว่าให้กำลังใจเป็นที่ปรึกษาใช้คำพูดใช้วาทศิลป์ที่ในการชี้แนะแนะนำชีวิตผู้คนแล้วเขาก็เหมือนกับว่าได้กำลังใจจากคุณไปก็ได้รับการฟื้นฟูเยียวยาเห็นไหมรู้สึกว่าเขาก็มีความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นเห็นไหมเนี่ยไพ่มันขึ้นมาประมาณนี้เลยนะ The Star ชื่อเสียงนะความสำเร็จชื่อเสียงความสมหวังสิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้ พลังงานภายในพลังงานภายในคือการฟื้นฟูศักยภาพตัวเองที่คุณมีอยู่ เอาออกมาใช้ให้เต็มที่เอาออกมาใช้ให้เต็ม max เต็มพิกัดเลยเต็มคาราเบลเลย The Magician ความสามารถพรสวรรค์ความเก่งกาจเนี่ยที่คุณมีเนี่ย The Sun The Star โอ้ The Magician ไพ่ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะโอ้ The Chariot อย่างเงี้ยโอ้นะไพ่ใหญ่ขึ้นมาแบบอลังการจึ้งเลยนะโอ้นะพลังงานแห่งความสำเร็จพลังงานแห่งความสมหวังพลังงานแห่งการฟื้นฟูนะคุณอาจจะเป็นชาวแสงก็ได้นะเป็นพวก starseed เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนส่งคุณมาทำงานเกี่ยวกับเรื่องแบบอะไรพวกนี้ก็ได้เบื้องบนส่งคุณมาทำหน้าที่นะ ทำหน้าที่เยียวยาทำหน้าที่เปิดทางชี้ทางให้กับผู้อื่นก็ได้นะ นะเป็นพลังงานที่ดีด้วยนะมันเป็นพลังงานของชีวิตใหม่มันเป็นพลังงานของการเจริญเติบโตเป็นพลังงานของความสดชื่นสดใสเป็นพลังงานของความก้าวหน้า นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้ โอ้ The Hermit มาคู่กับ The Star เลยเนี่ย The Hermit เนี่ยเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์อยู่แล้วอะพูดยังไม่ทันจบเลยนะ สับไปสับมา The Hermit ออกมาโหไพ่แบบไพ่ใหญ่คุณขึ้นดีมากเลยนะ The Sun The Sun เห็นไหมไพ่ The Sun The Magician The Star The Hermit The Chariot ไพ่ใหญ่คุณขึ้นแบบจึ้งเลยนะ จึ้งเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นพลังงานที่บอกว่า พลังงานคุณใหญ่นะ พลังงานคุณแบบบารมีคุณดีเลยนะ The Hermit การทบทวน การฟื้นฟูนะ The Star The Hermit การฟื้นฟูแล้วการทบทวนหรือว่าสติปัญญา ความฉลาดองค์ความรู้ ของเก่าของดีของในตัวที่คุณจะต้องเอาขึ้นมาใช้ แสดงความสามารถพรสวรรค์ที่คุณมีอันล้ำเลิศเห็นไหมภูมิปัญญา ปัญญาญาณแสงสว่างนำทางเห็นไหมมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ แล้วก็เป็นคนที่มีองค์ความรู้เก่านะ คุณอาจจะนะหลายๆคนเลย อาจจะมีองค์เทพมีองค์เทพเลยแหละ มีองค์เทพมีสถานที่ที่บ้านของคุณเนี่ยอาจจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการคุณอาจจะเป็นหมอดูก็ได้ <laughs> หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีองค์เทพ มีการบูชาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีการครอบครูอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะอ่ะพลังงานตรงนี้ขึ้นมานะ ดีมากดีมากเลย สิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้ โอ้ ตามมาด้วยไพ่ The Emperor เนี่ยเห็นไหมมันเป็นไพ่การช่วยเหลือ เป็นไพ่การ support เป็นไพ่การสนับสนุนนะ นะบอกเลย คุณมีดวงที่แน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ support สิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุน ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย อุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มียศมีตำแหน่งช่วยเหลือก็ได้นะ The Emperor หรือว่าคนที่เขาแบบร่ำรวยอะมั่งคั่งอะเป็นพลังงานตรงนี้ แล้วถ้าเป็นพลังงานของตัวคุณเองล่ะ ก็คือตัวคุณเนี่ยเป็นระดับ The Emperor เป็นคนที่มีคนนับถือ เนี่ยเห็นไหมเป็นคนที่มีผู้คนนับถือคุณนะ คุณเป็นคนที่มีฐานบารมี มีบารมีนะ มีอำนาจบารมี มีอำนาจวาสนา อำนาจบารมีที่สูง แล้วเป็นคนที่มาจากเบื้องบนด้วย บางคนเป็นชาวแสงนะ เป็นพวกแบบนั้นแหละ เป็นหมอดู เป็นพวกมีองค์ มีเทพ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเป็นพวกที่เกี่ยวข้องกับการทำพิธีอะไรต่างๆด้วยนะ เป็นคนมีของดีอะนะ เห็นไหม คือมีตรงนี้ขึ้นมา โอ้ยดีมาก พลังงานดีมาก พลังงานคุณเต็มเปี่ยมเลยนะ ไม่มี ไพ่เสียขึ้นมามีไพ่สามดาบ มีไพ่สามดาบขึ้นมา เป็นไพ่ที่แบบเรื่องราวที่ปวดใจ <laughs> หรือคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแทบทุกเรื่องเลย ยกเว้นเรื่องความรักก็ได้นะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนมีพรสวรรค์ เป็นคนที่เก่งกาจอะแต่คุณเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องเดียวคือเรื่องความรักก็ได้ โอ้สองดาบจริงๆ คุณไม่เปิด คุณเซนส์แรงอ่ะ คุณเซนส์แม่น แต่คุณเป็นคนที่กลัวความรักไปแล้ว ไม่กล้าแล้ว กลัวความรักไปแล้ว เป็นคนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเรื่องความรักหรอกอดีตที่ผ่านมาแล้วช่วงจังหวะเวลาเนี้ย หลายๆคนที่ดูคลิปเนี้ยไม่เปิดใจเลย ไม่เปิดใจเรื่องความรักเลย ไม่กล้า ลังเลกลัว นะ แต่เซนส์แม่นมาก เซนส์แรงมากนะ เซนส์แรงมากเลย นะ แล้วช่วงเนี้ย ขอให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะ เพราะว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้หนึ่งเกิดความลังเล เกิดความกังวลใจ เกิดความไม่มั่นใจ ไม่กล้าเอาความสามารถ ไม่กล้าเอาความรู้ ไม่กล้าดึงพรสวรรค์ ดึงสิ่งที่อยู่ในตัวคุณนะดึงสิ่งที่คุณมีอ่ะเอาออกมาใช้เอาออกมาทำให้มันเต็มที่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้คือเอามาใช้ให้มันเต็มที่นะ มีเท่าไหร่ยิงออกไปให้หมดแม็กเลย ใช้ให้เต็มที่ ใช้ให้เต็มแม็กเลย ความสามารถของคุณศักยภาพของคุณนะ ความเก่งกาจของคุณเนี่ยใช้ให้เต็มที่แล้วมันจะโดดเด่นเองนะ แล้วผลงานมันจะเข้าตาเอง แล้วก็คือมันจะแบบเป็นที่ยอมรับไปเองโดยอัตโนมัติเลยนะ ฉันจะบอกให้ เธอทำให้ได้นะ เธอทำได้อยู่แล้วเนี่ย เธอเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะ แต่เพียงกับแค่วันเนี้ย เธอยังแค่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ เต็มที่หรือมั่นใจมากนัก หรือดึงออกมาไม่ใช่นัก เธอกังวลอยู่เธอลังเลอยู่ หรือเธอกำลังจะเลือกจะตัดสินใจอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้นะ นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ในตอนนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะ ขอให้ดึงความสามารถดึงอะไรที่คุณมีอยู่ในตัวเนี้ยออกมาใช้เต็มที่เลย แล้วคุณจะทำมันได้ แล้วคุณจะโดดเด่นจะโด่งจะดังเลยนะ ฉันจะบอกให้เป็นเดอะสตาร์เลยนะ เป็นที่ยอมรับของกลุ่มคนกลุ่มใหญ่เลยนะ ประมาณนี้นะคะอ่ะโชคดีค่ะ สวัสดีจ้ะ